สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เสื้อผ้าจะเยอะซะหน่อยเนาะแต่ว่าเครื่องสำอางเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะคะ หลังๆไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางอะไรไม่ค่อยมีเวลาแต่งหน้าเลยนะ ยุ่งกับเรื่องตัวเองก็ประสาทจะกินตายอยู่แล้ว ตอนนี้มายุ่งเรื่องกับลูกชายนู่นนี่นั่นอีกก็เลยแบบโอ๊ยสารพันสารเพนะคะ นั่นก็เลยคือสาเหตุที่หลังๆไม่ค่อยได้ทำคลิปความสวยความงามเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นที่จะไปเปิดถุงช้อปปิ้ง Tk มีเรื่องอัปเดตสำคัญสำคัญสองเรื่องด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนาะก็เลยอยากจะมาพูดให้เคลียร์กันไปนะ โอกาสนี้นะคะ เรื่องแรก กระเป๋าเครื่องสำอาง Tattertail นะคะ หยุดขายนะคะ มีของแต่ขายให้ไม่ได้เนื่องจากของมาไม่ได้มาตรฐานบูดเบี้ยว แล้วก็มันไม่ได้ดูสวยแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากขาย แต่พอของมันมาแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบนี้ Tk ขายให้ไม่ได้จริงๆนะคะ มีขายไปบ้างบางส่วนคือเราก็มาคัดนะส่งเข้ามาพันกว่าใบ แต่ว่าคัดขายไปได้แค่ร้อยกว่าใบนะคะ นั่นคือสาเหตุที่อยากจะพูดถึง เดี๋ยวก่อนนี่คือกำลังจะเข้าเรื่องที่อยากจะอัปเดต เอ่อตอนที่ Tk ประกาศขายไปช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยบอกเอาไว้ว่ากระเป๋าที่ขาย ห้าร้อย ใบแรกเนี่ย Tk จะดึงเงินออกมา หนึ่งร้อย บาทจากทุกใบนะคะ เพื่อนำไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เขากำลังสร้างตึกใหม่อยู่ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนเนี่ยมาทำบุญร่วมกัน แต่ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยขายออกไปได้แค่ร้อยกว่าใบเท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยยังไม่ยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ากระเป๋ายังขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Tk จะขอตัดเงินในส่วนกระเป๋าที่ขายได้เนี่ยไปบริจาคก่อนก็คือร้อย ร้อยกว่าใบไม่ถึงสองร้อยใบดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำเงินส่วนนั้นเนี่ยไปบริจาคก่อนในนามของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่นามในนามของ Tk คนเดียวนะ ก็แล้วก็ในส่วนที่เหลืออีกสามร้อย อีกสามร้อยกว่าใบที่ยังขายไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้ขายไปเนี่ย เดี๋ยวจะของใหม่เนี่ยกำลังมานะคะ เลือกโรงงานได้แล้วกำลังตอนนี้กำลังส-เอ่อสรุปวัสดุอุปกรณ์กันอยู่ ถ้ามีออกมาขายมีออกมาจำหน่ายเมื่อไหร่ก็จะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึง แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้เนี่ย เจตนารมณ์เดิมของ Tk ที่อยากจะบริจาคช่วยโรงพยาบาลศิริราชยังอยู่นะคะ ไม่ได้นำเงินของทุกคนไปใช้ในทางใดทั้งสิ้นนะคะ Tk ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ พูดเรื่องทำบุญแล้วก็เอาเงินคนอื่นมาแล้วไม่ไปทำนี่บาปนะ แย่บาปหนักมากนะคะอ่ะจบไปในเรื่องของการอัปเดตแล้วก็ลูกค้า Tattertail ทั้งหลายรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ใกล้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทุกทีแล้วเนาะสำหรับกระเป๋าล็อตใหม่นะคะอ่ะมาถึงเปิดถุงช้อปปิ้งของดิฉัน เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้ใช้ไปจนจะหมดด้ามอยู่แล้วเพิ่งมาเปิดถุงน้องบอกว่าพี่คะมึงไม่รอไปเปิดในใช้หมดแล้วค่อยเออเขาเรียกว่าอะไรนะคลิปอะไรของ Tk ที่ Tk ชอบทำใช้หมดจนหยดสุดท้ายนะ อันนี้ดินสอเขียนคิ้วของ เอ็กซ์ นะคะ ใช้ดีมากสีจัดจ้านเขาเรียกว่าอะไรสีสีเข้มดีนะคะ ไม่ถึงขั้นกับต้องใช้เวลาฝนยาวนาน ถามว่าใช้แทนแม็กได้ไหม แม็กนั่นคือดินสอเขียนคิ้วที่เป็น favorite ของ Tk นะคะ ใช้แทนได้เลยสีเข้มสีแบบติดทนนานด้วยนะคะ ข้อเสียข้อเดียวก็คือเขายังมาเป็นแบบเหลาหมุนขึ้นหมุนลงแบบเนี้ยนะ ขอขอได้ไหมขอเปลี่ยนเป็นแบบแท่งเล็กๆ แล้วก็เป็น auto pencil เลยได้ไหมแต่ถามว่าในราคาเท่านี้แล้วก็อยู่ใน drugstore หาซื้อง่ายนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีรุ่นชื่อว่า Eyebrow Powder Pencil Crayon นะคะ เขามาเป็นรูปแบบของ powder ที่ผสม wax มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสีเขาจะค่อนข้างชัดเจน เนื้อนิ่ม เขียนง่ายนะคะ อันนี้ Tk แนะนำเลยสำหรับใครที่หาซื้อได้เนาะ อีกอันนึงอันนี้ซื้อตุนกระจัดกระจายมาก มีใครยังไม่รู้อีกบ้างคะว่า Tk ชอบใช้ของ Real Technique นะ เวลาเขามี buy one get another one fifty percent off Tk นี่ซื้อแบบบ้ากระหน่ำมากเลย ฉันจะไปวางด้านไหนดีวะเนี่ย นะแล้วก็อีกอันนึงก็ไปโดนน้องตักสิงมานะคะ เป็นฟองน้ำของ Real Technique อีกเช่นเดียวกันเป็นรูปเพชรแบบเนี้ย ใหญ่มากใช้แล้วก็ชอบนะคะ texture เขาเป็นอะไรประมาณเดียวกันเลย แต่ว่าก้อนเขาใหญ่กว่าเท่านั้นเองนะ แล้วก็มันทำให้เกลี่ยรองพื้นได้รวดเร็ว ขึ้นอีกเล็กน้อยนะ ถามว่าใช้แล้วชอบไหมก็ชื่นชอบนะคะ มันใหญ่ดีมันเกลี่ยเร็วนะคะ สิ่งถัดมานะคะนั่นก็คือผ้าโพกผมแล้วก็ผ้าเช็ดผมนะคะ เนื่องจาก Tk เนี่ยมีกำลังจะมีของตัวเองออกมาวางขายเนาะแล้วก็กำลังกำหนดราคากันอยู่ว่าจะขายที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องอยากรู้ว่าไอ้ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยราคาเท่าๆกันกับที่เราอยากขายเนี่ยคุณภาพของเขาเป็นยังไงนะคะ Tk ก็เลยไปลองซื้อสองสิ่งนี้มาจาก Amazon นะคะ ก็ได้ผ้าเช็ดผมมานะ อันนี้เนี่ยถามว่าไอ้ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยถามว่าทำไมซื้อใช้ไม่ได้หรอคะ ซื้อใช้ได้ไม่ได้บอกของเขาไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า Tk ไม่ชอบผ้าลักษณะนี้เดี๋ยว Tk จะบีบผ้าแล้วก็ฟังเสียงดูนะคะ เนี่ยผ้าแบบเนี้ยคือมันจับแล้วมันมีความหยุ่นหยุ่นมืออ่ะมันมียืดยืดยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกคือไม่ชอบ texture แบบนี้เนาะถามว่าซับน้ำได้ดีไหมก็ถามว่าทำได้โอเคไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ที่เราอยากใช้เนี่ยมันยังไม่มีนะคะ ก็เลยเอาเริ่มต้นทำผ้าโพกผมแล้วก็ผ้าเช็ดผมของตัวเองออกมานะคะ ก็สรุปออกมาได้เป็นอันนี้ นะเรื่อง packaging เนี่ยยังยังยังไม่ลงตัวนะคะ แต่ว่ามีมีทั้งหมดมีทั้งผ้าเช็ดผม แล้วก็มีทั้งผ้าโพกผมรวมทั้งมีผ้าแบบคาดผมอะไรอย่างนี้ให้ด้วยสำหรับใช้ในการเวลาเราล้างหน้าหรือว่าเวลาเราแต่งหน้านะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่นะอยากได้ตัวเลือกใหม่ๆในตที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยถ้าหากว่าอยู่เป็นแบบเดียวกับ Tk ว่าวัสดุไอ้ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ยังใช้แล้วไม่ค่อยชอบก็เดี๋ยวรอของ Tk ก็แล้วกันนะคะ มีมากมายหลากหลายเนาะมีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ ถัดมานะคะมาดูของจาก Sephora กันบ้างนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ใช้แป้ง Loose Setting Powder ของ Laura Mercier อยู่มานานหลายปีแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วอยากลองหาตัวเลือกใหม่ๆนะคะ ที่ในราคาอะไรที่ใกล้ๆเคียงกันเนาะ ที เค แนะนำให้ไปทดลองแป้ง Loose Setting Powder ของ Kat Von D นะคะ อันนี้เป็นสี Translucent เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนผิวแทนของ ที เค นะใช้แล้วชอบมากกว่า คือมันมีความรู้สึกว่ามัน melt เข้าสู่ผิวหน้าได้ดีกว่า คือลงไปแล้วเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแป้งใดๆอยู่บนใบหน้าเลยนะคะ ชอบมากกว่าของตัว Laura Mercier แน่นอนนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ แนะนำแบบจากใจจริงถึงแม้ว่าจะได้มาฟรี แต่ว่าก็แนะนำอยู่ดีนะคะ ชอบมากๆ ไปทดลองเล่นกันดูก่อนได้ รู้สึกว่ามัน melt รู้สึกว่าพอมันลงไปแล้วเนี่ย มันไม่ มัน มันช่วย มันเป็นสิ่งที่มาช่วยเซตจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่บนใบหน้าเลยนะคะ มองก็ไม่เห็น ถ่ายรูปก็ไม่เห็น ถ่ายรูปใช้แฟลชก็ไม่เห็นนะคะ ชื่นชอบมากๆนะ แล้วก็อีกสองสิ่งที่ใช้แล้วชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ Caudalie นั่นเอง ตัวหนึ่งเป็นสเปรย์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามีความ มีความไม่ค่อยพึงประสงค์ของในเรื่องของกลิ่นสักเท่าไหร่ รู้สึกกลิ่นเขาแบบ ดมแล้วมันมีความเป็นมิ้นมิ้นมันมีความเป็นยาธาตุยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกได้เลยก็คือหน้าใสขึ้นเยอะมากนะ ทีเคใช้ไปเท่านี้แล้วนะคะ นี่ใช้มาร่วมเดือนแล้วนะ หมดไปเท่านี้นะ คือฉีดแบบกระหน่ำมากอะเวลาก่อนที่จะลงสกินแคร์ในขั้นตอนไหนก็ตามนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก มีชื่อว่า โอ้โห มาเป็นภาษาฝรั่งเศสเอ่อ Caudalie Beauty Elixir Smoothing Glowing Complexion นะ มันช่วยได้ตามอย่างอย่างชื่อเขาเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ ที เค ใช้คู่กันสม่ำเสมอเลยนั่นก็คือเซรั่มอันนี้ชื่อว่า Radiant Serum Complexion Correcting นะคะ มาเป็นขวดแบบนี้ ขวดเขา ที เค ไม่แน่ใจว่าราคาที่เท่าไหร่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เข้ามาสอดแทรกในสกินแคร์ของ ที เค และทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าเราใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะนอนดึก ถึงแม้ว่าจะโทรม ถึงแม้ว่าจะกินน้ำน้อย ตากแดดอะไรก็ตามเนี่ย ใบหน้าของ ที เค ยังอยู่เหมือนเดิมตีนกาไม่มีนะคะ มี fine line อะไรตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะ แต่จะสี่สิบแล้วนึกออกไหมให้มันมีมั่งเหอะนะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทดลองใช้ แต่ว่าจะขออนุญาตแจกไปนะคะ ขออนุญาตแบรนด์มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับสิวนะคะ หน้า ที เค ไม่มีสิวเลยนะ ถ้าหากว่าใครอยากได้สิ่งอะไรเหล่านี้นะคะ จากแบรนด์ Alpha เป็นแบรนด์ของใครคะ เป็นของใครก็ไม่รู้ ของอังกฤษหรือของอเมริกาหรือของที่ไหนคะ ของอังกฤษค่ะคุณนะ ใครอยากได้สิ่งนี้ไปทดลองใช้ไปติดตามที่ Facebook Tk Sasitorn นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็นำไปแจกให้ที่นั่นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ ยังมีของอีก สองสาม สิ่งนะ ยังไม่ได้ทดลองใช้เลยนะคะ ใครเคยทดลองใช้สิ่งนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มาเล่าให้ Tk ฟังหน่อยนะคะ ว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรนะ Nudestix มีที่ขัดหน้าแบบนี้ มี oil ใส่ผมนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ทาง Sephora ส่งมาให้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Tk ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีใช้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ขออนุญาตแจกไปนะคะ Tattoo Liner ของ Kat Von D นะ เขาก็ขึ้นชื่อนะคะ บอกอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าเป็นของคนไทยใช้อะไรได้ประมาณเดียวกัน ชื่ออะไรชื่ออะไรช่วยนึกหน่อยช่วยนึกหน่อย นึกไม่ออกผ่านไปก็แล้วกันนะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นของขวัญที่ได้มาจากน้องคนดูของ Tk นะคะ น้องไปดูคลิปล่าสุดของ Tk ที่ Tk เปิดถุงกระเป๋าเสื้อผ้าเป็นแบบเสื้อผ้าซัมเมอร์อะไรประมาณนี้ แล้ว Tk พูดถึงกระเป๋า cross body ที่ Tk ใช้ในคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมล่ะ ในขณะที่เราอยู่ในช่วงแต่งตัวไว้ทุกนู่นนี่นั่นเนี่ย น้องเขาบอกว่าเออเห็นว่าเราไม่มีกระเป๋าสีใบเล็กๆสีสุภาพใช้เขาก็เลยส่งใบนี้มาให้ฉันนะแก ส่งมาจากเมืองไทยเลยนะคะ นี่ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นน้องสมาชิกเพจของดิฉันดูซิแฟนเพจของดิฉันน่ารักขนาดไหนนะคะ เป็นกระเป๋าสีเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Rainbo นะ Tk ลองไป search ดู เป็นกระเป๋าหนังแท้นะเธอ นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ พอเปิดกระเป๋าด้านในออกมาเป็นแบบ กลิ่นมันยังเป็นหนังอยู่เลยอะแล้วข้างในแบบมีช่องใส่ของเยอะแยะมากมายถึงแม้ว่าจะใบเล็กแต่ว่ามันใช้แบบมันเขาเรียกว่ามันช่วย organize ของเราได้ในนั้นได้ดีนะคะ ไม่ต้องไปพกใบเล็กใบน้อยใบนั้นใบนี้เพราะว่าเขามีช่องเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากอะ ตัดเย็บดีอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ Tk ก็ขอขอบคุณน้องฝนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งสิ่งนี้มาให้ Tk ได้ใช้นะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากอ่ะ เวลามีของแฟนเพจหรือว่าของแบบจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยส่งให้ Tk เราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขานึกถึงเราอ่ะ เขาดูคลิปเราเขานึกถึงเราแล้วเขาส่งเสียเวลาไปไปรษณีย์เสียเงินซื้อของเพื่อที่ คิดว่าฉันจะร้องไห้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้องที่ส่งมาให้ Tk นะคะ ถัดมานะคะเป็นสิ่งที่คุณแม่สามีส่งมาให้นะคะ ไม่รู้นางคิดอะไรของนางอยู่นะ ส่งสิ่งนี้มาให้นะคะ อันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Face and Body Blushes with Loofah Back Scrubber นะคะ เอ็กซ์ โฟร์ something something นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นางบอกว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับในการขัดตัว เวลาที่ตัวเราแห้งเป็นการนวดแล้วก็เป็นการขัดตัวไปในคราวเดียวกันนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับแปรงขัดหน้าอันเล็กๆแบบนี้นะไว้ให้เขาก็จะมีวิธีบอกให้นะคะ ขัดไปทางนี้ไปทางนี้ถูไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นการนวดแล้วก็เป็นการเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกในเวลาเดียวกันนะ ถัดมาอันนี้เหมือนแปรงอาบน้ำม้าเลยอะนะก็ด้านหลังมีที่จับที่สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือจะเอาไปในการขัดหลังก็เสียบไม้เข้าไปมันถอดเข้าถอดออกแบบนี้ได้ เออไอเดียดีนะ แบบไม่ต้องมีไม่ต้องให้ใครมาทำให้นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง นะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีไอที่ขัดหลังแบบเนี้ยเวลาเราอาบน้ำนะคะแล้วก็อันนี้นะไอเดียของเขาให้ใช้ตอนที่เราตัวแห้งนะแต่ว่าสำหรับ Tk นะคะเอาไปทดลองใช้แล้วเนี่ยเวลาตัวแห้งจะต้องขอบอกว่ามันไม่ได้นิ่มจนแบบจนเรารู้สึกสบายเวลาเราเอามาขัดบนตัวนะคะแต่ว่าพอเอาไปเปียกน้ำแล้วก็ใช้เวลาเราอาบน้ำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบเออมันก็เพลินๆดีนะก็เป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่งของกับการอาบน้ำที่ทำให้การอาบน้ำเรามันเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะใครสนใจสิ่งนี้เนี่ย Tk ลองไป search หาดูในใน Amazon นะคะมีขายเดี๋ยวยังไง Tk ลงลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกันหากใครสนใจนะคะไอเดียอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยว Tk ขอกระเถิบมานั่งฝั่งนี้นะคะจะได้ชูเสื้อผ้าให้ดูทางนี้ได้เห็นชัดๆเนาะสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือ romper ตัวนี้สีฟ้า ชอบที่มันเป็นกระดุมตรงเนี้ย นะ romper นี่ปกติถอดใส่ก็ยากอยู่แล้วนะคะอันนี้ยิ่งยากหนักเข้าไปอีกเนาะเพราะเราไม่สามารถแบบถลกปึ๊ดออกไปได้เลยต้องมานั่งแกะกระดุมจะฉี่ทีนี่แบบแม่เจ้า นะก็เป็นแบบนี้นะคะถัดมาอันนี้ตอนนี้ช่วงนี้บ้าออกกำลังกายมากนะคะแต่คุณแม่ต้องการสุขภาพดีต้องการหุ่น firm ด้วยก็ไปได้กางเกงออกกำลังกายมาอันนี้เป็นของ Abercrombie นะคะ ก็สำหรับสาวๆร่างเล็กร่างเล็กแบบ Tk เนี่ยเสื้อผ้า Abercrombie ไซส์ เอ็กซ์ เอส เนี่ยใส่แบบพอดีตัวมากนะชอบที่มีซิปด้านหลังแบบนี้ไว้ใส่กุญแจบ้านเวลาเราออกไปวิ่งนอกบ้านนะคะไปกับลูกไปกับสามี นะก็เป็นแบบนี้นะคะผ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะแต่ว่าจะมีผ้าอันหนึ่งที่ Tk ชอบมากกว่าจาก Abercrombie นะคะถัดมาเป็นเสื้อ อันนี้ไว้ใส่คู่กันกับกางเกงตัวเมื่อกี้อีนี่อุปกรณ์ชนะเลิศนะคะจะมีเวลาไปวิ่งหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ว่าเสื้อผ้าอุปกรณ์นี่ครบมาก นะอันนี้สิเป็นกางเกงเนื้อผ้าแบบที่ Tk ชอบมากกว่านะมันเก็บหุ่นดีมากที่เห็น Tk ถ่ายรูปแบบหุ่นดีๆนะ Tk เขมวนะพุงคนเรามันต้องมีบ้างนะคะถึงแม้ว่าจะผอมขนาดไหนพุงเราก็ยังต้องมีนะ Tk ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใส่แล้วเก็บพุงเก็บสัดส่วนเก็บนรกแตกเก็บกระจายมากนะ ชอบมากๆนะคะถ้าหากว่าใครมองหา เอ่อเสื้อใส่ไปเล่นกีฬาอะไรประมาณนี้ Tk แนะนำ texture แบบนี้นะมากกว่าไอ้ผ้าที่เป็นลื่นๆนะอันนั้นมันจะไม่ค่อยเก็บสัดส่วนเราเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นผ้าแบบเนี้ย ผ้ายืดๆที่มันมีความหนานิดนึงมันจะเก็บแบบเก็บจนแบบมันตีอะแกมันเอาไส้เอาอะไรของฉันไหลขึ้นมาแบบอยู่ที่นมหมดชอบมากนะคะอันนี้ Tk ก็ได้กางเกงมาแล้วก็ใส่คู่กับ บรา นะที่เป็นสี matching กันบอกแล้วฉันอุปกรณ์ชนะเลิศไม่รู้จะได้ไปวิ่งหรือเปล่านะอีกอันนึงนะคะเป็นแบบนี้เป็นเปิดซิปแหวกด้านหน้าออกมาแบบนี้ นะคะซึ่งแหวกออกมาเราก็ไม่ได้เจออะไรเพราะนมแนมดิฉันหลังจากที่ไม่ได้ให้นมลูกมันก็หายไปมันก็บินจากไปเลยนะคะก็เป็นทรงอะไรประมาณนี้ใส่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่ากับตัวนี้ นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยพอใส่แล้วรู้สึกมันแบนไปหมดเลยอะเห็นไหมอย่างที่ Tk เคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะถ้าหากว่าเราใส่อะไรที่มันเป็นแบบเป็น V ลงมาแบบนี้นิดนึงนะคะมันจะทำให้มันเห็น shape ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าพอมาเป็นแบบปิดมิดไปซะหมดเนี่ยมันแบนมันแกมันไปหมดเลยอะถึงแม้ว่าเดิมมันจะแบนแต่ว่า มันแบนหนักไปกว่าเดิมนะคะแต่ว่าอันนี้สิอันนี้เป็นตัวที่ใส่สวย ใส่สวยมากตัวนี้นะใส่แล้วรู้สึกว่าแบบดูไงไม่รู้อะดูแบบดูดูเท่ๆดูเป็นผู้หญิงเท่ๆแต่ว่าก็ยังมีความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นของ Abercrombie อีกเช่นเดียวกัน นะชอบมากๆนะคะตอนนี้ยังมีอยู่นะถ้าหากว่าใครหาซื้อได้ Tk แนะนำนะถ้าหากว่าเอ่อกำลังมองหานี่รถขยะมึงมาถ้ามึงจะตักขนาดนี้มึงมาตักบ้านกูไปด้วยเลยไหมอันนี้เป็นกางเกงยีนอีกตัวหนึ่งกางเกงยีนสีขาวบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นขาสั้นหรือขายาวมีติดตู้เอาไว้นะคะใส่ได้กับอะไรที่มันหลากหลายมากอันนี้เป็นของเด็กของแก๊ปซื้อมาตอนลดราคาเหลือประมาณยี่สิบสองเหรียญแล้วก็เป็นกางเกงยีนสีขาวธรรมดานะคะถัดมาก็เป็นเสื้อสำหรับไปออกวิ่งอีกเช่นเดียวกันตอนนี้ถึงบอกอย่างที่เน้นนะคะไม่รู้จะได้ออกไปวิ่งหรือเปล่า แต่สีมันฉูดฉาดนิดนึงอันนี้ Tk เอาไว้มันลดราคาก็เลยซื้อมาไว้สำหรับใส่ปีหน้านะคะของ Victoria's Secret มันก็เป็นแบบ oversize sweater อะนะเป็นแบบนี้นะคะอีกตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนให้ดูด้านหลังนิดนึง เน่มีความเท่ pink นะอีกอันนึงนะคะอันนี้ก็เป็นสีที่ใส่ได้เลยนะปัจจุบัน เป็นเสื้อยืดบางๆอันนี้ใส่ไปบีชแบบเป็นเสื้อโคร่งๆใส่สบายๆก็ถือว่าโอเคนะคะอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ซื้อแบบซื้อตุนซื้อเก็บอีกเช่นเดียวกันซื้อไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะซึ่งอยู่ฟลอริดานี่แม่งบอกตามตรงไม่รู้จะหนาวเมื่อไหร่ นะอันนี้เป็นเสื้อ แจ็คเก็ตนะคะลายสีทหารแบบนี้ชอบมากเลยอะมันแบบมันไม่หนาจนเกินไปแล้วก็มันคือมันไม่หนาแต่มันก็ไม่ได้บางนึกออกปะสำหรับวันที่อากาศประมาณแบบห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้ใส่ตัวนี้เอาอยู่นะคะแล้วก็มีฮูดด้านหลัง นะตัวเขากำลังแบบเป็นไซส์ Tk นะคะก็ สิ่งสุดท้ายแล้วมาถึงสิ่งสุดท้ายอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะถ้าหากว่าใครอยู่อเมริกาเท้าไม่ใหญ่มากเท้าแบบ เท้าประมาณเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ยรองเท้า Adidas ของเด็กอยู่ใส่ได้นะคะ Tk ก็ไปได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง นะสีชมพูอะแกไม่เคยมีรองเท้าสีชมพู น่ารักไหม เจ็ดสิบเหรียญเจ็ดสิบหรือเปล่าวะเออจ่ายไปประมาณเจ็ดสิบเหรียญนะประทับใจมากนะคะคู่นี้ใส่สบายแล้วก็ตอนนี้เริ่มใส่ติดเท้าแล้วคู่เดิมที่ Tk ใส่อยู่ของ New Balance ก็เขี่ยติด ติดข้างฝาไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วมาเหอะใส่คู่นี้แทนนะคะ ใส่สบายดูแลทำความสะอาดง่ายนะ ถ้าหากว่าใครสนใจไม่รู้ดิมีคนชอบมาแบบถามให้เปิด pre-order นู่นนี่นั่น ชอบกันหรือเปล่าตัวนี้ ถ้าหากว่าชอบเดี๋ยวยังไง Tk เปิด pre-order ได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็มีมาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งอะไรที่ไหนไปเสียทรัพย์กับอะไรมาบ้าง ก็อย่าลืมมาเล่าให้ Tk ฟังบ้างนะคะ สามารถพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Tk Sasitorn นะคะ หรือ Instagram Tk Sasitorn อีกเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ